ตอนนี้เวลาตีสี่สามสิบแปดนะคะทุกคน นอนที่ปั๊มก่อนขึ้นเขาใหญ่นะคะ นี่ก็จะลุกไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะพี่ๆ เตรียมตัวขึ้นเขาใหญ่กันจ้า นี่ตีห้าแล้วเด้อ พอแต่งตัวอาบน้ำเรียบร้อยนะคะทุกคน เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นฝนไปปล่อยๆนะคะพี่ๆ แต่ว่าหมอกหนานะคะทุกคน นี่รถเราก็เปียกเนี่ย ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ ฟ้าวลูกฟ้าวลูก นะคะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว อีกประมาณสิบหกกิโลนะคะ ถึงเขาใหญ่นี่เพื่อจะไปขายอยู่เขาใหญ่บ่นี่ นี่มีหอบหอบแป้งบักตึง นะคะทุกคน
ปั๊มกำลังเปิด
ไปได้เลย ไปได้เลย
ถึงตัว
เออ แมน
ประมาณตรงนี้
เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายนะ เขาใหญ่ครั้งแรกนะคะทุกคน
การแรงผมเหมือนกัน
<laughs> ไปกันต่อ ไปกันต่อเลย
บัวคุณปูเคยขึ้นมาย่างบู
โมโหดอก คุณปูไม่เคยขึ้นหรอกวะ ไป
เด็กไม่โหเนาะสมัยเป็นเป็นบ่าวไงเอ
<laughs>
อ
นี่ค่ะ เดินทางไปอีก สิบสี่กิโลนะคะ ไปถึง ไปถึงจุดที่ ด่านเลยนะคะพี่ๆ เนาะ คอยไปดูที่ด่านครั้งเดียวเลยเด้อ ไปเขาใหญ่ตื่นเต้นมาก คุณปู่ตื่นเต้นไหมคะ <laughs> ไปไป วิวดีมากนะคะพี่ๆ ตอนนี้ประมาณน่าจะหกโมงแล้วค่ะ นี่หมอกขึ้นนะคะทุกคน ฝนตกนะคะ วิวดีมาก <laughs> ถ้าเช้ากว่านี้ก็จะเห็นวิวดีกว่านี้นะคะพี่ๆ ที่พักเยอะค่ะ เป็นครั้งแรกที่เรามาก็อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะคะทุกคน อย่าว่าเราบ้านนอกนะ <laughs> นี่วิวดีมากเลย ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปซื้อตั๋วทางเข้าแล้วก็ อันนี้นะคะ อาจเขาอาจจะไม่ให้ถ่ายนะคะทุกคน นี่เด้อ ห้าม นี่นี่นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวคอยไปดูนะคะพี่ๆ เราสองคนและรถตู้หนึ่งคันหมดไปร้อยสิบบาทนะคะพี่ๆ นี่ ขึ้นเขาใหญ่แล้วนะคะ ช่างพร้อมมาก ไปกันต่อเลยจ้า อู้ ขึ้นตรงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะพี่ๆ ขอให้หนูมันหมานกว่าเดิมนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ว่ามันหยอดอยู่
ทุกคนทะเลหมอกสวยมาก นี่โอ้ยหนูมาในวันที่ฝนตกนะคะ ควรกรุบเลยทุกคน โอ้ย ค่ะทางคดเคี้ยวมากเจอมือ ขับภูมา <laughs> ทางคดเคี้ยวนะคะ ขับรถก็เบาๆนะคะ ทุกคนค่อยๆไปค่อยๆมานะจ๊ะ นี่เป็นโนนสามร้อยเอ้ยโนนสามสิบนะคะทุกคนผุนทั้งผุนจิมี่อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทั้งผุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ คนไม่เยอะ อืมอากาศยี่สิบเอ็ดองศานะคะ อยู่นี่ไม่รู้ว่ากี่องศาแต่เย็นฝนตก ทะเลหมอกจ้า โอเคทะเลหมอกเลย สวยมาก โอ้วิวดีมากค่ะทุกคนนี่มรดกโลกนะคะ ป้ายอยู่ตรงนี้เลยสวยมาก โอ้ เนี่ยคุณปู่ของเราจอดตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวทางด้านโน้นนะคะ
ลอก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 มาได้เห็นไหมเปิดมาเรื่อยๆมันสั้นยิบมาเลย
ทุกคนอันนี้ก็งามเนาะคือต้นขี้เหล็กนี่เนาะ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นไม่ใช่คล้ายต้นขี้เหล็กทุกคนมองวิวงามแฮง
บ่แม่น
ก็แบบว่าโอ้ยทุกคนหมอกแล้วก็เย็นนะคะเย็นนิดๆอืมเบิ่งมันค่อยไอขึ้นมา ทุกคนหมอก ต่อนะคะพี่ๆ ทุกคนทางโนนมากใครรู้นี่ โหดเนิ่นนะ โอ้ โอ้ย
ปล่อยไหลปล่อยไหล
โอ้ไหลแบบโคตรไหลอ่ะโอ
ยอ้
ย โอ
อะไรลิง้ลิงลิงแม่
สวัสดีลิงสวัสดีลิง ไม่เห็นถ่ายเห็นลิงดอก โอ้โคตรโน่นอ่ะเจ้าปัญหาถ่ายรูปทุกคน
เออไหลไหลขึ้นได้เลยว่าว่าได้ได้ปล่อยงานเลย
เออ นี่
โอ้บาแรกก็ขึ้นมาเลย
สุดยอดเลยจ้าสวยมาก ตรงนี้ถึงหอดูสัตว์นะคะพี่ๆวันนี้คนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่หนูก็เลยจอดตรงนี้ก่อน นี่ทุกคนฝนปล่อยๆวันนี้ค่ะ หอดูสัตว์นะคะ ทุกคนนี่มาส่องสัตว์เพื่อจะมากินดินโป่งอหย่างสินะคะพี่ๆนี่ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ พี่จลิงสวัสดีจ้า ไอ้นางเขาเมาอยู่ นี่ค่ะจะถึงที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ นี่ จะถึงเขาใหญ่จริงๆแล้ว ที่นี่เขาใหญ่นะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ
ข้ามสะพานไป น้อยที่
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปสอบถามพี่ๆเขาทางด้านโน้นนะคะ ไปถามมึงก่อนมึงดูดอก เนี่ยค่ะ วันนี้อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ยี่สิบองศานะคะ พี่ๆวันนี้นะ นี่ ยี่สิบองศา อากาศเย็นมากค่ะ มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ ทุกคน มีสะพานแขวน สะพานแขวน สะพานแบบสิ เนี่ยค่ะ
เอาเอามาหนึ่งกดลงไป อ่าโอเคเอามาไว้กันเอาไว้กันเอาไว้กันเอาเบิ่งข้างแล้วเด้อ ตรงเอาเอาตรงที่เป็นปุ่มๆมาลงข้างล่าง ข้างล่างขึ้น เบิ่งก่อน นี่มันเป็นคุณดูก่อนนี่เออแบบนี้ก็เอาอันนี้ลงข้างล่างมันเติม ตรงนี้ เห็นบ่อันนี้เออแม่นอยู่นั่นดิของเขาเห็นบ่ ยับไปอีกเออยับไปอีกโอเค โอ้ยคุณคุณบอลติดข้างพ่อจำมันเอา ทำนักทานเลยเหรอ เอาอย่างไรสินี่วันที่ด้วยคุณพลอยลงข้างล่าง คุณเบิ่งด้วยเลขศูนย์เลขยังทางไหน เลขศูนย์ถึงก่อน นี่เออเห็นบ่ โอเคเดี๋ยวผมปิดเด้ โอเคโอเค
กวางสองตัวจ้า สวยมาก นี่แหละปะผาตอมใจอาจจะเห็นช่วงนี้แหละ ว้าว สวยมากเลย ผ่านอ่างเก็บน้ำห้วยสอนนะจ๊ะเพราะทางโคขืนโน่นนี่นี่
โน่นหรือว่าต้อง
โค้งขึ้นเลยปะ โค้งปกติ
กำลังเก็บเต็นท์กัน
นี่เพิ่นก็มาเด้ทุกคนนี่มันก็สิได้คือเท่าเหลียงงัวเนาะ อยู่ธรรมศาสตร์เขาเนี่ยเขากำลังกางเต็นท์นะคะทุกคนใน
เอาขี่รถไปเบิ่งเลย
เอาขี่รถไปดูก่อนนะคะ เขากำลังเก็บเหรอ เขากำลังเก็บ อันนี้ก็อยู่ข้างน้ำไปเลยเออเดี๋ยวเขากำลังสิเมื่อ วิวดีมาก อากาศดีมาก อันนี้เป็นจุดกางเต็นท์ลำตะคองนะคะ พี่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำเด้อทุกคน เออ ท็อฟฟี่เขากำลังจะกลับแล้ว เรากำลังมา ค่อนข้างต่างระดับ อุ อุ
รถรถเส้นรถกลางแบบ
โอเค โอ
รถที่หลาย้แบบขนาดนั้น
รถเยอะมากค่ะพี่ รถที่พี่เขาแคมปิ้งเยอะมากนี่ สมมติว่าจอดมันหนีนะ สมมติว่าเขาเขามันหนีนะ สมมติเนาะ เนี่ยเขาเลื่อนมันหนีนะพอเออ
แม่
ก็ได้ นี่ แต่ว่ารถเฮามันมันปั่นน้ำสีเสียงดังเขาบอความหมายประเด็นแบบนั้นนี่เดียวนี้
รถเพิ่นก็สิคือกันกับรถเฮาตัว
ปั่นเอง โอเค นะคะ มาดูตรงที่เราจะจุดที่เราจะมากางเต็นท์มาแคมป์นะตรงนั้นก็ได้เห็นไหมเราจอดตรงป้าเบิ้งป้าเบิ้งถ้าถอยเขาหันนะมุมข้างหลังหันก็ได้
ได้ได้
ลง ลงตรงที่เราไม่ต้องอันนี้ก็ได้เนี่ยเขาก็อาจสิมาบ่ต้องกางออนหนิงก็ได้แต่ฝนลิ่นก็ค่อยว่ากันกางแบบใหม่ นี่ คนเยอะค่ะ ไปกันต่อเลย นี่ค่ะรถบ้านรถอันนี้เยอะมาก
ไอ้บอนี่แม่เนี่ยใส่รถข้างหลัง
<laughs> เออ
เอาตกซื้อใส่
<laughs>
ครับ
เอ้ว้าว
ดึง ดึง
ว้าว
ดึง แล้วเวลาแกสองแกหนึ่ง
โอ้โห
ว่าสูงแง่
มาน้ำตกเหวสุวัตนะคะพี่ๆมาสุดทางเลยมาผิดทางก็ได้แต่มาหนีก่อน งงมาก ลงไปสองร้อยเมตรนะคะแต่ละทางลงมี โอ้ยหนาว น้ำตกใหญ่มากไหม
หลายด้วยมี่
อืม
หลาย
ไปไป
ไอ้ตัวเนี่ย
ลงไปดูข้างล่างเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตกเหวสุวัตนะคะทุกคน อากาศเย็นมากตอนนี้ นะคะ แล้วก็น้ำเยอะมากค่ะ
ไอ้หนักมันมาเปียกหมดเลย
เนี่ยเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะทุกคน
เพราะไอ้น้ำ ไอ้น้ำตก
ไม่ฝนมันรินน้ำ
ไอ้น้ำตก
นี่ โอ้น้ำเยอะมาก ข้างล่างก็น้ำเต็มเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อนะคะพี่ๆ ไปผาตอมใจนะคะทุกคน น่าจะถึงผาตอมใจแหละเพราะว่าบ่ได้โอ้เขาไปหอนหาเขาจะมีทางโง่ไปอีกบ่
อืม
เออมันมีทางโง่ลงเนาะ
ไปนี่กัน โอ้ยนิดนึง
ห้าสิบกว่าโลนี่ ปราจีนบุรีนะคะพี่ๆ แต่ว่าค่ะตัวเหวนรกนะหนูน่าจะขาสิเขาสิกลับค่อยลงไปเลยพุ่นเลยว่ามันยี่สิบโลพุ่นลงไปพุ่นแล้วนะทุกคน ไปไป ขึ้นนอนขึ้นนอน ระวังตั้งระดับ วิวดีมาก สูงมาก
โอ้รถขึ้นไป
ฮะ
เห็นรถขึ้นไป
ไปบ่บีบหรอกไป
เอาครับ
ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะเด้อ
สั้นจริงๆ
โอ้โห นึกว่าขึ้นอย่างเดียวนะเนี่ย
ก็ไปคือ
โอ้ พูดมาเข้าเห็นพูดเลย
อืม โอ้ยมัน ขาท่าอีหลีวะ ปึ๊บ ร่าง
โอ้โห
โอ้เป็นเป็นตัน
เปิดไฟเด้อ เปิดแห้งอยู่กันแล้ว บ้านบ่
อ๋อ
บ่
เอาใส่เกียร์มัน
เออ
ยัง
เพื่อนจอดป่ะล่ะ นี่ดิ หมอกอันนี้มากเลยค่ะพี่พี่ อืม อันนี้ผาตอมใจนะคะทุกคน แบบสุดยอดมากๆสุดๆจริงๆ เดี๋ยวแต่ ตอนนี้มาถึงผาผาตอมใจทุกคนเย็นมากแล้วก็แบบเนี่ยหมอก คือฝนตกเนี่ยอุ้ยวิวดีเวอร์ เนี่ยค่ะ คุณปู่ถึงที่หมายโอ้โหทุกคนดันผู้แบบยังคักเลย สุดยอดแฮง อุ้ยมึง โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยลงไปดูนะคะเดี๋ยวพักรถแป๊บนึงน้ำมันกับเบิดถัง มันมันขึ้นโน่นโอ้ย สุดยอดสุดจริงทุกคน แต่ว่ากระทางเพิ่นดีค่ะแต่ว่ากับระยะเนาะมันก็ถือว่านี่อยู่ หนาว
รถเก่า
โอเคโอเครถเก่าเราสู้มาก <laughs> เนี่ยค่ะมาถึงผาตอมใจเราต้องมากินไข่เจียวนะคะทุกคน
แบบวิธี
มันหิวเลยนี่โหคนเขาคิวว่าสัน เนาะไปอันง่ายๆแต่ก็กินใส่กระแซบ อืม
ลายมันเหมือนถึงจำต่อ นอกจากจริง ร้อยเมตรหาไม่เจอเลย ก็ไปรถมันอยู่ แบบกันด้วย เราถ่ายได้นะเอารถผ่าน นะก็เป็นอย่างนี้หอดได้
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ว่าครั้งหนึ่งคุณปู่บัดดี้เคยขึ้นผาตอมใจเขาใหญ่นะคะพี่ๆสูงสุดในภาคกลางนะคะนี่ไปกินข้าวไข่เจียวนะคะพี่ๆอร่อยที่สุดเลย นะคะออกจาก ผาตอมใจนะคะทุกคนเราก็จะไป จุดกางเต็นท์นะคะเราจะเอารถไปจอดนอนนะคะพี่ๆนี่ บรรยากาศวิวดีมากนะจ๊ะ ไปเจอกันที่จุดกางเต็นท์ลำตะคองนะจ๊ะ ลงจากผาตอมใจแล้วจ้าโอ้เย็นแฮง สาดใส่แต่ของเย็นจ่อยๆไปกันต่อไปกันต่อ
ไปรถ ไปรถ
รถเข้าเต็มสูบป้ายทะเบียนสวยด้วยเลย ไอ้เกียร์อะไรเนี่ย
แค่สอง อืม เงินก็ซาโพดเพิ่น เงินก็ซาโพด
จากเป็นอะไรมันจะว่าสองมา
อะไรคอยไหนวะ นี่วะ ไม่ได้นี่วะ
อุ้ยมันแวะจอดนะ
ยังเลย
ไม่รู้ดิเขาไปเดินไปไหน ตอนนี้ก็ลงลงจากผาตอมใจจะกลับไปตรงที่จะแคมป์นะคะทุกคน ทางสุดยอดแห้งทาตรวจเช็คสภาพรถให้ดีๆด้วยค่ะทุกคน โอ้ย
รถใหม่ว่าไปไหนดอกรถเก่าเข้าเลย
รถใหม่ว่าปานไหนแต่ว่าแบบมันขึ้นยางคักเลยอะทุกคน คุณปูเกือบบ่ไหว แต่ก็ไหว สู้ๆนะคุณปู เดี๋ยวไปจุดกลางเต็นท์ลำตะคองนะคะพี่ๆ นี่ แต่ว่าทางเขาค่อนข้างดีค่ะพี่
ดูเด้อ
เขาอาจจะบ่ได้แบบจูจ้าทุกคนเบิ่งทางเด้อ นะคอยรถมาเด้อ
เราเป็นยังเราแหละ
โอ้นี่ แต่ว่าทางเขาดีค่ะ เขาเฮ็ดโค้งอยู่ แต่ว่าก็โค้งโอเค ไป โอ้ลิงเต็มเลย ลิงเต็มเลย มีกวางด้วยค่ะทุกคน เอ้ย เห็นชัดมาก ตัวใหญ่มาก ว้าว น้องอ้วน จ้า ระวังโดดเด้อ ทุกคน น้องอยู่เต็มเลย คนเขามาเบิ่งเขานั่งกินเสย กินอันนี้ส้ม เขือเสย คือเท่าเหลียงงัวเนาะ อืม อืมน้องกวาง
เจเมเข้าไปถาม สอบถามเจ้าหน้าที่ สิมานอนนอนได้จั่งใดน้อหัวหน้าเอ้ยบ่เคยมาจักเทื่อ ครับลานกางเต็นท์ ลำตะคอง เขาใหญ่ โอ้รถจอดเต็ม รถเขามีแต่คันงามๆส่วนรถข้อยวะ <laughs> เน้นใช้งาน <laughs> สุดยอด เน้นขึ้นโนนควรแต่กุบ มาแต่ลงมาแต่ผา อะไร ผาตอมใจ เออ โอ้ไม่โคตรสูงควรแต่กลุ่ม ว่าจะได้ ว่าไหน
หกสิบบาท
หกสิบบาท
หกสิบบาทค่ะ
โอเค
ไม่ได้เสียค่าจอดแล้วแต่เราจะเป็นนั่งตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราจะไปนอนตรงไหนเนี่ยค่ะทุกคนได้ที่จอดแล้วมีน้องกวางมาเต็มเลยนะคะ พี่ๆนู่นนี่น้องกวางเต็มเลย น่าจะจอดแถวๆโซนนี้นะคะมีโอ้ยหนาว มีพี่เขาจอดนอนเต็มเลยนู่น เราก็รถแคมป์ในแบบของเรานะคะพี่ๆ
ผมรีบรีบไปเก็บ พอไปไอ้ถึงอะไรถึงบ้านอะเจอ